หนังสติ๊ก 2 ระบบ Power G ตัวนี้ 2 ระบบให้ครบเซตราคาเพียง 2399 เท่านั้น สำหรับงานลูกเหล็กนะคะ พี่ๆแค่เลื่อนสปริงขึ้นไปอยู่บนตัวล็อกใส่ลูกเหล็กลงไปนะคะ ลูกเหล็กของเราสามารถใส่ได้ถึง 30-35 ลูกกันเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนสปริงลงนะคะ งานลูกดอกนะคะของเราก็จะใส่ตั้งแต่ปลายกระบอกลงไปนะคะ แล้วก็เปิดหน้าลอกนะคะ เพื่อที่จะให้สายหย่อนลงไป ให้ลูกดอก ไหลลงมาตรงตัวระบบไกนะคะ แล้วก็หมุนลอกนะคะ แค่นี้ก็พร้อมใช้แล้วค่ะ Power G ตัวนี้นะคะ ท้ายทำมาจากยาง ABS สีดำอย่างดีนะคะ ท้ายสามารถพับได้นะคะ เพียงแค่พี่ๆนะกดแบบนี้นะคะ สามารถพับเก็บได้ ส่วนตัวรางจะเป็นรางโลหะนะคะ พี่ๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้เราจะมีลอกไปให้ด้วย1ชุดนะคะสำหรับตัวยางนะคะ ยางเราจะมัดไปให้แบบนี้นะคะ ข้างละ2คู่นะคะ2คู่แล้วก็จะมีลวดสลิงไปแบบนี้นะคะ เราจะประกอบไปให้ครบชุดพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็จะเป็น Red Dot นะคะ เราจะแถมไปให้ฟรี1ชุด แล้วก็ที่สำคัญน้าเล็กจะแถมยางกันขาดไปให้นะคะ แบบนี้ให้ไปอีก2คู่นะคะ แล้วก็จะมีลูกเหล็กนะคะ แถมให้อีก30ลูกค่ะ ลูกดอกของเราสามารถถอดหัวออกได้นะคะ แบบนี้นะคะ สำหรับนาท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าโทรหาน้าเล็กได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้าเล็กขอฝาก Power G 2 ระบบตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ